สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีวันศุกร์ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมนะฮะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับเป็นการไลฟ์ครับผมนะฮะทุกวันของทาง Xhomecar อยู่แล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับวันนี้นะครับแบงค์มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับจะทำให้คุณลืมไปเลยนะครับว่าคันนี้นะฮะเป็น First Class นะครับระดับ airline นี่ครับผมนะฮะกับตัวรถตู้นะครับ เอ็ม พี วี Lexus ครับ แอล เอ็ม สามร้อย เอช ครับผมนะครับราคาป้ายแดงนะครับผมนะฮะเจ็ดล้านกว่าบาทนะครับวันนี้นะฮะราคานะครับหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วสวยขนาดไหนได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นของทาง Xhomecar อยู่นะครับกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตลอดอายุสัญญานะครับหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้ครับผมนะฮะนานสูงสุดถึงสองปีเต็มนั่นเองครับผมนะฮะตอนนี้นะครับมีโควต้าด้วยนั่นเองครับผมที่ได้โปรโมชั่น สาม ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับยังไงรีบทักมาเองครับอ่ะครับผมนะฮะทีนี้ครับจะพามาดูรถกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนครับผมตัวนี้ครับผมเป็นตัว Lexus ครับผมนะฮะ สามร้อย เอช นะครับ แอล เอ็ม สามร้อย เอช ครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จุดสองพันยี่สิบสอง ครับผมนะฮะคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยเป็นตัวไฮบริดนั่นเองครับนะฮะฟังก์ชันบอกเลยว่าตัวนี้ตัวเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมกับตัว Emperor Seat นั่นเองครับผมนะฮะ โฟร์ Seat นั่นเองครับ Emperor Design ก็คือเป็น โฟร์ Seat เลยคือสี่ที่นั่งนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับดูที่กระจังหน้าของเขาก่อนก็ได้ครับกระจังหน้าของเขาตรงนี้ที่ให้มาเป็นโครเมียมครับผมนะฮะตัว แอล เอ็ม นะฮะหรือ Lexus เนี่ยของเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วจะเป็นสไตล์นี้นะครับเด่นโดดเด่นคืออะไรครับโลโก้ตัว L แบบนี้ครับผมนะฮะพร้อมข้างในนะครับจะเป็นตัดสีฟ้าๆนะครับบ่งบอกว่าคันนี้คือตัวไฮบริดนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็ด้านล่างของโลโก้ก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วยข้างล่างตรงนี้นะครับสวยงามขนาดไหนครับมาดูได้เลยนะครับแล้วมี Parking Sensor ข้างหน้านะครับให้ถึงอีกสี่จุดนั่นเองครับผมรอบคันมีทั้งหมดแปดจุดครับนะฮะสวยๆแบบนี้มากับ body สีดำนะครับไฟของเขาที่ให้มานะครับเป็นไฟแบบ Triple Lens นะครับตัวท็อปเลยตัวเต็มนะครับผมนะฮะไฟลูกแก้วสามลูกแบบนี้คือตัวไฟ Triple Lens นะครับนะฮะแล้วก็มี Daytime Running Light ให้เป็นตัว L นะครับผมนะฮะนี่ครับเอกลักษณ์ของเขาตัว L เนี่ยฮะ โฉบเฉี่ยวนะครับใครชอบ Lexus นะครับสไตล์โฉบเฉี่ยวดู luxury นะครับผมสวยงามครับแล้วก็มีไฟ fog lamp ข้างล่างนะครับผมนะฮะที่มีแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมได้เห็นอยู่เนาะนะครับฝั่งนี้ นี่ฮะ นี่ครับให้เข้ากับกระจังหน้าของเขานะครับบ่งบอกถึงความไฮโซหรูหรานะครับไม่แปลกใจว่าทำไมคันนี้นะฮะเจ็ดล้านอ่ะนะครับผมนะฮะแต่บอกเลยคันนี้ไม่ต้องจ่ายถึงเจ็ดล้านก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมมาดูที่ล้อกันบ้างครับล้อ Lexus ตรงนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นล้อนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับปัดเงานะครับออกแนวนะครับดำๆเงาเงาแบบนี้นะครับนะฮะกึ่งเงานะครับผมนะฮะสวยๆแบบนี้เลย นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับ สองสองห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับหรือขอบยาง สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองครับแล้วได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม มาด้วยครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับผมสภาพใหม่มากๆนะฮะฟังก์ชันครบครันนะครับนี่ครับข้างๆของเขาก็ถ้าดูข้างๆเนี้ยเอาจริงๆนะครับผมนะฮะจะมีจุดแตกต่างกับตัว Alphard Vellfire อยู่บ้างก็คือกระจังหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับแต่ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเดินด้วยโครเมียมมานะครับแล้วก็มีคำว่าไฮบริดครับ นี่สวยๆเลยนะครับ body sizing นะครับคล้ายๆกับตัว Alphard Vellfire เหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็มีด้ามจับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมครับผมนะฮะปีอ่าเขาเรียกอะไร เป็น keyless นั่นเองครับ ทีนี้มาดูข้างในกันบ้างครับตัวนี้ครับผมนะฮะตัว แอล เอ็ม สามร้อย เอช ครับภายในของเขาก็มาประเบาะนะครับสีขาวแบบนี้นะครับบอกบอกถึงความหรูหราไฮโซนะครับผมนะฮะดูใหม่มากๆเลยครับผมนะฮะคันนี้นะคันนี้เป็นที่นั่งนะครับสำหรับคนขับนะครับแล้วก็นั่งด้านคนนั่งด้านหน้านะครับผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองครับผมก็จะเป็นสองแบบนี้เลยภายในก็เป็น trim อลูมิเนียมนะครับตัดด้วยลายไม้แบบนี้ฮะนี่ครับเป็นลายไม้สี grey wood แบบนี้ครับผมนะฮะดูดิสติ๊กเกอร์เนี่ยยังไม่ได้แกะไม่ลอกเลยนะครับผมนะฮะสวยงามมากๆนะครับนี่แล้วก็มากับเครื่องเสียงครับผมนะฮะตัวท็อปเลยครับผมนะฮะมันกับ Mark Levinson นะครับผมนะฮะให้รอบคันเลยนี่แล้วก็ทีนี้ครับมาดูที่ ด้านหลังกันบ้างนะครับนี่คือนะครับ First Class นะครับผมนะฮะแบบไม่มีปีกนะฮะนี่ครับผมภายในของเขานะครับมากับหนังนะครับ Airline Seat นั่นเองครับผม First Class Airline Seat นะครับหนังสำหรับ First Class นั่นเองครับผมนะฮะที่เขาทำบนเครื่องบินนะฮะมาทำอยู่บนล้อรถเรียบร้อยแล้วครับผมกับตัว Lexus แอล เอ็ม สามร้อย เอช ครับผมนะฮะมันก็เบาะหนังต่างๆดูสวยงามนะครับผมนะฮะมี cup holder วางไว้ให้นะครับฟังก์ชันยังบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆเดี๋ยวขอสตาร์ทรถดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้เห็นฟังก์ชันกันดีกว่ายังบอกว่าพูดวันนี้เอาแค่ภายในผู้โดยสารเนี่ยก็เพียบแล้วนะครับผมนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู นะฮะไปไหนแล้วกล้องไปไหนแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อนเดี๋ยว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 อ่ารู้ว่าเครื่องเสียงดีนะเดี๋ยวจะมันจะติดลิขสิทธิ์เอานะนะครับผมนะฮะประตูไฟฟ้านะครับสองบานแบบนี้นะครับแค่มานั่งตรงเนี้ย <laughs> ก็รู้สึกแบบโอ้โห แบบ private ครับผมนะฮะก็จะมีที่รองน่องนะครับของเขาเรียกว่า auto นะครับผมนะฮะตัวนี้ตัว auto นั่นเองครับที่แบบที่รองน่องเป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับนะครับไฟฟ้าได้ครับปรับเอนไฟฟ้าได้เลยนะครับสบายๆได้เลยครับผมนี่ฮะ มี ambient light ให้นะครับผมนะฮะที่ให้มาด้านด้านข้างครับผมซ้ายขวาเลยเนี่ยมี ยู เอส บี Type A นะครับขนาด สองจุดหนึ่ง นะครับสองตัวนะครับแล้วก็มีที่เสียบนะครับนะฮะหูฟังต่างๆมี volume นะครับซ้ายขวาเนี่ยมีมาให้หมดเลย นะฮะ ฟังก์ชันต้องบอกเลยว่าครบครันมากๆครับนี่ฮะ แล้วเท่านี้ไม่พอนะครับคันนี้เนี่ยก็จะมีนะครับกระจกมาให้นะฮะเอาไว้แต่งนงแต่งหน้าภายในรถแบบนี้นะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับคนนั่งซ้ายขวาสำหรับสี่ที่นั่งนะครับรถประเภทนี้นะครับผมใครที่เน้นใช้งานจริงๆคือสองตัวนี้นะครับผมนะฮะยิ่งกับเขาเรียกว่า captain seat อีกนะครับผมนะฮะหรือ วี ไอ พี seat นี่คือ First Class นั่นเองครับผมนะฮะตามสไตล์ First Class เลยบนรถนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็ยังได้นะครับหน้าจอขนาด สี่สิบแปด นิ้วแบบ wide screen นะครับผม display มาให้นะครับผมสวยๆเลยครับอ่าระบบ entertainment ครบครันนะนะครับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ประชุมออนไลน์ได้นะครับดูหนังฟังเพลงได้นะครับผมนะฮะสามารถสามารถโอ้สงสารคนถือว่ะเดี๋ยวฮะอ่ะนะครับผมพวกนี้ก็เป็นหน้าจอครับขนาด สี่สิบแปด นิ้วที่มีมาให้อันนี้คือรถเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนะฮะแล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็น partition กั้นนะครับสามารถปรับแบบเป็น privacy ได้ครับผม privacy นะฮะ private privacy นะฮะ privacy นะครับผมนะแบบนี้ได้ปรับให้ทึบได้นะครับปรับให้ใสได้นะครับผมนะฮะปรับให้ใสได้นี่ นี่ฮะ นี่ครับผมถ้าอยากดูจบก็ค่อยกดกดกดตรงนี้ฮะถ้าสมมติว่าต้องการความ private นะครับผมก็กดปิดเลย นะฮะเป็นไงสวยงามครับสวยงามจริงครับพี่นะครับนี่นี่ครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้แบบต้องการคุยกับคนข้างหน้าก็เอาลงได้กระจกแบบนี้เอาลงเอาขึ้นได้เลย โหฟังก์ชันเขาครบครับนะฮะนี่เหมือนไอรอนแมนอะในโทนี่สตาร์คภาคแรก <laughs> ที่นอนนอนอยู่แล้วเปิดกระจกได้แบบใสๆอย่างเงี้ยครับผมนะฮะมันมีเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาแล้วนั่นเองครับนะฮะเพิ่มความ private นั่นเองครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอ ระบบ entertainment มีแล้วครับผมนะฮะเครื่องทรงเครื่องเสียงดูหนังฟังเพลงประชุมนะครับคอแห้งครับผมนะฮะมีตู้เย็นพกพาครับไอซ์บ็อกไว้ให้นะครับผมนะฮะสักขวดสองขวดนะครับเก๊กฮวยมีฟองใช้ได้เลยนะฮะผมนะฮะมีตู้เย็น แบบแยกมาให้ด้วยนะครับผม <laughs> ต้องบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มนะครับผมนะฮะจัดเต็มเลยทุกอย่างเลยนะครับใครที่เน้นใช้งานบอกเลยคันนี้สุดยอดมากแล้วมี ไอโซฟิก ให้นะครับผมตรงนี้นะฮะ เป็นที่เก็บของครับอ่าเป็นที่เก็บของนะฮะนี่ครับผมของเขาก็จะ include ตรงนี้มาให้นะครับสามารถเปิดปิดได้แล้วตรงนี้ก็คือเป็นเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับผมนะฮะก็เป็นกระจกนะครับเปิดกระจกได้ครับกระจกเปิดกระจกได้เลยซันลงซันรูฟต่างๆนะครับ unlock ล็อกได้นะครับผมแล้วก็มีหน้าจอตรงนี้มาให้ด้วยนะครับก็หน้าจอสามารถ control ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรดิโอครับผมนะฮะไฟในตัวรถนะครับระบบ setting ต่างๆเบาะซ้ายเบาะขวาสามารถกดได้นะครับผมอย่างเช่นเบาะที่เป็นนั่งตรงนี้ก็สามารถปรับได้เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีสามารถปรับแอร์ได้นะครับก็คือเป็นแอร์หลังที่แยกออกมาเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะอยากได้แอร์ความเย็นเท่าไหร่นะครับลมขนาดไหนก็สามารถปรับได้ครับปรับ auto ได้นะครับผมก็ touch screen ตรงนี้ control ได้หมดเลยเอาจริงๆแล้วนั่งข้างหลังตรงนี้เหมือนเรา control จากข้างหน้านะครับผมนะฮะ control ได้หมดเลยครับใครที่ต้องการความ privacy นะครับหรือว่า คือ top class ของรถแบบนี้นะครับผมต้องมีตัว Lexus แบบนี้นะครับผมนะฮะกับตัว แอล เอ็ม สามร้อย เอช นะครับแล้วคันนี้ครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับไฮบริดด้วยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของตัวรถแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีเข้ามาใน Xhomecar แบบนี้บ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวทีนี้ครับเดี๋ยวจะไปดูข้างหลังกันบ้างครับว่าสวยขนาดไหนนั่นเองครับผมข้างหลังตรงนี้นะครับผมนะฮะไม่มีที่นั่งที่นั่งที่ข้างหลังนะครับก็จะเป็นเนี่ยประตูไฟฟ้ามีมาให้คันนี้จะเป็นแบบ Emperor นั่นเองครับผมนะฮะ Emperor Seat ก็คือสี่ที่นั่งเท่านั้นนะครับข้างหลัง แอล เอ็ม ครับให้ดูไฟครับของเขายาวแบบนี้เลยนี่คือดีไซน์ของเขานะครับเดิมๆเลยนะครับผมนะฮะสวยๆแบบนี้มีโลโก้ที่ผมบอกว่าเป็นนะครับ Lexus แล้วก็ยังมีรหัสของเขาบอกก็คือ แอล เอ็ม สามร้อย เอช ครับนะครับมี Parking Sensor ข้างหลังนะครับสี่จุดนะครับเดินด้วยโครเมียมไฟทับทิมตรงกลางนะครับผมนะฮะซ้ายขวาแบบนี้ นะครับสวยงามมากๆนะครับผมคันนี้เดี๋ยวดูข้างหลังกันบ้างนะครับ อ่าข้างหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นว่างแบบนี้เลยนะครับผม นี่คือว่างแบบนี้เลยนะครับที่ผมบอกเลยฮะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ครับภายในก็สามารถนี่ครับมีล้อนะครับมีล้อนี่ครับ มีเขาเรียกว่าอะไรนะล้อยางอะไหล่นะฮะเหมือนกับล้อก็ล้อจริงๆนะยางอะไหล่นั่นแหละครับผมนะสามารถเปิดปิดได้นะครับมีแม่ลงแม่แรงให้ด้วยนะครับก็ตามสไตล์นะครับก็คือตัวเหมือนเป็นคล้ายๆครับโมเดลเดียวกับตัว
ยางอะไหล่
Alphard Vellfire โฉมสามสิบนั่นเองครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าที่มีมาให้มานะครับนี่นะครับผมแบงค์ถ้าเอ็มพูดเนี่ยมันมันเยอะมากๆนะครับกับรถประเภทนี้เดี๋ยวมาดูลงรายละเอียดข้างหน้ากันบ้างครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผม โอ้แบงค์บอกเลยคันนี้จัดมาสุดเลยนะนะครับถ้าให้พูดนี่ครึ่งชั่วโมงก็พูดได้นะครับพอแต่ว่าเดี๋ยวจะนานไปแล้วกันนะครับเอาในเรื่องของพวงมาลัยกันก่อนนะครับไม่ค่อยได้เห็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับซ้ายขวานะครับมี lane keeping เรดาร์มาให้นะครับผมนะฮะด้านซ้ายมือก็ control ได้นะครับผมนะฮะ control ได้แบบนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเสียงลดเสียงนะครับที่มีมาให้นะครับผมวางสายรับสายได้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองครับเลขไมล์ตรงกลางตรงนี้ครับ ห้าหมื่นสองพัน กิโล หน้าจอตรงอ่าหน้าจอตรงกลางทำไมลิ้นพันกันบ่อยจังวันนี้นะครับหน้าจอตรงกลางครับก็สามารถ touch screen ได้นะครับนะฮะเลือกฟังฟังเสียงได้นะครับฟังหนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้อะอย่างเงี้ยเปิดได้นะครับก็ control ได้ต่างๆภายในรถนะครับแล้วภายในก็ มี shortcut ต่างๆด้วยแล้วก็จะมีฮะมีตัว soft touch ตรงนี้นะครับผมที่เป็น pad นะครับที่คล้ายๆเป็นเมาส์เลยนะครับผมก็เลื่อนได้แบบนี้นะครับผมถ้ากดก็กดลงไปได้อ่าสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วกดเลือกได้เลยกดนะฮะเหมือนคลิกเมาส์ได้เลยครับประมาณนี้มี map นะครับเมนูมาให้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไว้ปิดเปิด partition ได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะสวยงามครับมี memory seat ให้สามจุดเหมือนกันนะครับฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้ก็สวยงามมากๆครับแบงค์บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับหรือเอาไว้ไปทำงานนะครับ นั่งไปทำงานข้างหลังประชุมบ่อยๆเดินทางบ่อยๆคันนี้ตอบโจทย์มากแน่นอนนะครับแล้วคันนี้ครับไม่ต้องจ่ายนะครับถึงเจ็ดล้านบาทนะครับกับทาง X Home Car วันนี้นะฮะใครสนใจนะครับ แอล เอ็ม สามร้อย เอช นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กิโลวันนี้เหลือราคาเพียงแค่นะครับผมนะฮะ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะใครสนใจสามารถโทรหาแบงค์ได้ครับ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า ครับหรือจะแอดไลน์หาแบงค์ก็ได้นะฮะ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า นั่นเองครับแล้วนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ